สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้นางแบบคนสวยของเราผมยาวมาก ทุกคนดูนะคะ ผมยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อผมที่ตรงสวยตามธรรมชาติไม่ผ่านการยืดถาวรนะคะ วันนี้ก็มาสไลด์ไล่ระดับนะคะ สร้าง layer ผิวๆหวานๆนะคะ โดยที่ยังคงความยาวไว้นั่นเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของการไล่ระดับกรอบหน้าอันเนี้ยแน่นอนนะคะ เวลาที่เราตัดทรงแนว layer ต่างๆเนี่ย ความยาวเนี่ยก็จะต้องถูกเอาออกนะคะ ตามระดับค่อยๆไล่ลงมานะคะ แต่ว่าในส่วนของความยาวผมด้านในเนี่ย ในกรณีที่ลูกค้านะคะ อยากจะไว้ผมยาวเหมือนยาวเท่าเดิมนะคะ เราก็จะต้องรักษาในส่วนของความยาวผมด้านในไว้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างระดับก็จะเป็นระดับที่ไม่ขึ้นไปสูงนะคะ โดยเฉพาะผมชั้นนอกในส่วนของเนื้อผมด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นการเอาขึ้นไปแค่ประมาณ 1 ไม่เกิน 2 นิ้วนะคะ 1 นิ้วถึง 2 นิ้วเท่านั้นเอง เพื่อรักษาความยาวผมให้ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้า รักผมยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทรงนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะ ถือเป็นอีกทรงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เหมาะสำหรับสาวๆที่มีแก้ม สาวๆที่รูปหน้ากลมนะคะ อยากจะปิดแก้มนะคะ ความยาวในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ช่างขวัญก็แนะนำเป็นระดับตั้งแต่บริเวณริมฝีปาก บริเวณปลายคาง ค่อยๆไล่ระดับลงมานะคะ ก็จะเป็นระดับที่ช่วยให้รูปหน้าของสาวๆที่มีแก้มดูเรียวขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ แล้วก็การเซตทรงของทรงนี้นะคะ แน่นอนถ้าสาวๆที่มีแก้ม เราก็สามารถ เซตเป็น volume โดยการหนีบปลายนะคะ โค้งๆเข้าหาแก้มของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็น layer ผิวๆหวานๆนะคะ แต่ถ้าสาวๆที่รูปหน้าเล็กๆนะคะ เราก็สามารถม้วน รอนเป็นรอนม้วนออกได้นะคะ ม้วนออกด้านข้างเพื่อ เผยให้แก้มของเราเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้น อันนี้ในกรณีสาวๆที่รูปหน้าเล็กนะคะ รูปหน้าเล็กแล้วก็ไว้ผมยาวเนาะ แต่ถ้าสาวๆที่รูปหน้าใหญ่ไว้ผมยาวอันเนี้ย เราก็เซตแบบงุ้มเข้าหาแก้มของเรานะคะ ก็จะช่วยให้รูปหน้าเล็กนั่นเองนะคะ ผมยาวมากๆเลยนะคะ ซึ่ง น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็จะ ไว้ผมยาวกันนะคะ นี่นะคะ เวลาที่เราตัดเสร็จแล้ววิธีการเซตนะคะ ใช้ตัวหนีบทำได้เองง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหนีบหลังหนีบเราอย่าลืมใส่เซรั่มขวดสีม่วงนะคะ เพื่อช่วยป้องกันความร้อน ช่วยให้ผมขึ้นเงาง่าย จัดทรงง่ายขึ้นนะคะ ช่วยบำรุงให้ผมนุ่ม ลดการแตกปลายของเส้นผมเนาะ ใช้เป็นประจำทุกวันได้เลยนะคะ ไม่เหนียว แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอมนะคะ หอมละมุนอ่อนๆเนาะ ไม่หอมฉุนนะ หอมละมุนนะคะสำหรับเซรั่มขวดสีม่วง ใช้ดีมากๆเลยนะคะ หลายคนก็พกติดกระเป๋า เพราะว่าใส่ตอนไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใส่ตอนหลังสระหรือว่าก่อนหนีบผมนะคะ ก็คือเวลาที่เรานั่งรถไปไหนแล้วรู้สึกว่าผมปลายมันพันๆกันนะคะ เราก็หยิบเซรั่มขวดสีม่วงเนี่ยมากดใส่ฝ่ามือของเราเพียง1หยดเบาๆนะคะ ลูบๆที่ปลายผมนะคะ คลึงๆนวดๆลูบๆที่ปลายผมแล้วก็ใช้หวีๆนะคะ ผมก็จะหายพันกันเนาะ ขวดเล็กๆพกใส่กระเป๋าได้สบายๆเลยนะคะ แต่ปริมาณเนี่ย 35 ml เลยนะคะทุกคนขวดหนึ่งเนี่ยผมยาวเท่านางแบบของเราเนี่ยใช้ได้1เดือนเต็มเลยนะคะ แต่ถ้าสาวๆที่ผมสั้นผมบ๊อบเนี่ยใช้ได้ประมาณเกือบๆ2เดือนเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ขวดหนึ่งแค่100บาทเองนะคะ ถือเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผมที่แบบว่า ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยเนาะ นี่นะคะ เวลาที่เราเซตทรงนะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็งุ้มเข้าหาแก้มเราเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเซตทรงเสร็จเราก็จะเห็น layer ผิวๆหวานๆขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ รูปหน้าก็จะดูเล็กดูเรียวลงดูรูปหน้ายาวขึ้นเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยเนาะสำหรับสาวๆที่มีแก้มรู้สึกว่าหน้ากลมนะคะ แล้วก็ชอบไว้ผมยาวเนี่ยช่างขวัญขอแนะนำเป็นทรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาที่เสร็จช่างขวัญก็จะบำรุงด้วยเซรั่มอีก1หยดนะคะ ก็คือก่อนเซต1หยดหลังเซต1หยดนะคะ วันไหนไม่เซตผมก็สามารถใส่ได้1หยดเบาๆบำรุงผมได้ทุกๆวันเลยนะคะ ผมจะนุ่มลื่น ใครที่ผมเบาผมฟู ผมไม่มีน้ำหนักอันเนี้ยก็จะช่วยให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยจัดทรงได้ง่ายขึ้นนะคะ ทรงผมของเราก็จะเป็นทรงมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วง แล้วก็ใช้มือในการเซ็ตผมที่บ้านเนาะ วันไหนที่เราไม่ได้เข้าร้านแบบนี้ค่ะ เราก็เซ็ตผมด้วยเซรั่มนะคะ เป็นการบำรุงผมที่ง่ายที่สุดละนะคะ ไม่ต้องหมัก ไม่ต้องล้างออกนะคะ บำรุงได้ในทุกๆวันไม่เหนียวนะคะ น่ารักมากๆเลยนะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญเนาะทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญเพื่อเป็นกำลังใจด้วย ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ